สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ ครับ อันนี้บรรยากาศก็ยังอยู่ที่วัดภูตะเภาทองครับผมครับ วัดภูตะเภาทองครับพี่น้องเนาะครับ อยู่ทางหนองวัวซอครับผม มื้อนี้ นำเชียร์พารวยก็จะมานำเสนอแนวทาง ลาวพัฒนาครับผม ลาวพัฒนางวดวันที่ 28 เด้อครับผม 28 สิงหาคมครับพี่น้องเนาะ กับแนวทาง ตัวเลขของพ่อเจริญศิลป์นะครับพี่น้องเนาะครับ งวดว่างหันพ่อกับเขาตะตัววิ่งครับผม วิ่งบนล่าง 2 กับ 3 เข่า 3 ครับผม พ่อจับคู่บ่เข้า เอา ในคลิปนี้ก็จะมานำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผม เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง 28 สิงหาคมครับผม ลาวพัฒนา พ่อเจริญศิลป์ครับ เอาขึ้นทั้งพุ่นบ่ ครับ งามบ่วิว เป็นคล้ายๆกับ ฮูพญานาคพุ่นบ่ เอาครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมวิวครับพี่น้องเนาะ ชมวิว บน เพิ่นเฮ็ดหอชมวิวไว้ครับ ภูตะเภาทองครับพี่น้อง อยู่ทางอำเภอหนองวัวซอเด้อครับผม ครับ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม พี่น้องครับผม ครับ มาเที่ยวแรกบ่ได้มาเบิ่งวิวครับผม บ่ได้ขึ้นมาชมวิว โอ้ งามงาม จุดชมวิวเย็นสบายเลยครับผม บนยอด เขาครับ จุดชมวิว ก็บ่ทันได้ถึงยอดแล้วครับผม ครับ อยู่ โขดหิน อยู่วัดนี่แหละครับ จุดชมวิว นี่แหละครับพี่น้อง เอา ครับ ครับ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์กันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับผม มารับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าที่วิ่ง 3 เด้อครับผม ครับ เลขออก 3003 ครับ เอางวดวันที่ 28 ครับพี่น้องเนาะ หน่วยบนล่าง 0 กับ 9 ครับผม สองตัวบนล่าง 80 30 20 40 89 39 29 และ 49 ครับ เน้นที่ 80 89 39 ครับพี่น้อง 3ตัวบน 039 ครับผม 4 ตัวมื้อนี้พอให้4ตัวได้อครับผม 8039 ครับ นี่แหละครับผมลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์เอามื้อนี้อยู่เทิงเขาครับพี่น้องอาจจะมีลมแน่จักหน่อยครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับผม ครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาครับผมเดี๋ยวเก่ามาเชียร์กะ จะมานำเสนอให้พี่น้อง FC ทุกๆสำนักครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็น ข้อมูลครับผมเพื่อเป็นข้อมูลในการเปรียบเทียบของพี่น้อง FC เด้อครับผม ครับบ่ว่าจะเป็นพ่อเจริญศิลป์ครับพ่อบางพีพี่ประกาย ครับ อาจารย์ปึกครับพี่น้องเนาะ ปูขุน พี่พรครับผมเซียนกระทุ่มแบน ครับ แล้วก็ พ่อแสวงครับผมปูลพบุรีพ่อเสิร์ชครับ หลายๆสำนักครับพี่สาวเกาหลีผู้ใหญ่ลึกลับครับก็จะมานำเสนอสู่พี่น้อง FC เป็นข้อมูลในการตามต่อเด้อครับผมเป็นข้อมูลในการตามต่อเสียงโศกเสียงดวงครับพี่น้องเนาะจังใดก็ ให้พี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ บรรยากาศในคลิปนี้ก็อยู่เทิงภูตะเภาทองครับพี่น้องเนาะพี่น้อง FC ก็ถ้าอยากมาท่องเที่ยวใดก็ ชมได้เด้อครับผมครับวัดภูตะเภาทอง ตำบลกุดหมากไฟบ่ครับผมแล้วก็อำเภอหนองวัวซอครับพี่น้องเนาะ อุดรธานีครับ ก็จะมี ปู พญานาคครับผมเพิ่น สร้างไว้อยู่ มีบ่อพร้อมครับผมบ่อหรือว่าสระโบกกรณีครับ ฝนตกลงมาแล้วครับพี่น้องแต่ว่าก็ ไปปล่อยครับพี่น้องเนาะอากาศเย็นสบายครับ ครับพาพี่น้อง FC ชมความงามอีกครั้งหนึ่งครับผม ชมความงามอีกครั้งหนึ่ง ความชุ่มชื่นครับพี่น้องเนาะ ชุ่มชื่นชุ่มเย็น ครับ โขดหินสวยงามครับผม เอาครับพี่น้องมาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับผม หน่วยบนล่าง0กับ9ครับ2ตัวบนล่าง80 30 20 40 89 39 29 49 3ตัวบน039 8039ครับ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับพี่น้องเสียงโศกเสียงดวง ครับ พ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะ ครับจะเผยอย่าพลาดครับพี่น้องครับผม นี่แหละครับ อากาศเทิงเขาอาจจะมีลมแน่จักหน่อยครับพี่น้อง ครับขอโทษขออภัยเด้อครับผม นี่ครับแคปหน้าจอไว้ครับผม เอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง FC ครับผมโชคดีเด้อครับพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับนำเชียร์พารวยกับขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะ28 สิงหาคม 66 ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า ลาวพัฒนาครับ เอาพี่น้องชมบรรยากาศ ความสวยงามของวัดภูตะเภาทองอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผมสวัสดีครับ